บทวิเคราะห์ข่าวลือและการจับผิดของนักสือบออนไลน์มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจและน่าตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปในราชสำนะักถึงประเด็นการกระชวนซึ่งส่งผลมาถึงความไม่เชื่อมั่นในการออกข่าวพระราชารณียกิจต่างๆจนมีคำถา,ถามถึงขนาดว่าพระองค์คือในหลวงตัวจริงหรือไม่ตลอดคลิปวิดีโอนี้เราจะเผยความจริงที่ทุกคนควรรู้ฉะนั้นกรุณาดูให้จบคลิปนะคะ เพื่อท่านจะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือที่แพร่สะพัดเกี่ยวกับพระการประชวนของในหลวงทําให้ประสบนิกรจํานวนมากเกิดความเป็นกังวลจนกระทั่งมีการเผยแพร่ภาพพระราชกรณียกิจล่าสุดซึ่งเราได้รับชมจากข่าวในพระราชสำนักจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตและเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกอินเทอร์เน็ต ว่าในพระราชกรณียกิจช่วงหลังๆของในหลวงพระองค์ท่านทรงมีพระวรากายที่เปลี่ยนแปลงไปในคลิปนี้เราได้รวบรวมบทวิเคราะห์เชิงลึกขอเชิญทุกท่านหาคําตอบจากการวิเคราะห์นี้ร่วมกันค่ะช่วงปลายเดือนเมษาย,ยนถึงต้นเดือนพฤษภาคมที่พระองค์ท่านเงียบหายไปจากข่าวในพระราชสำนักจนกระทั่งเกิดข่าวลือแพรส่สะพัดว่าพระองค์ท่านทรงประชวนช่องวังหลวงแต่สำนักพระราธธรชวางัง ก็ไม่ได้มีการชี้แจงหรือมีการปฏิเสธข่าวลือแต่อย่างใดจนทำให้ในช่วงวันที่1งพฤษภาค,คมมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วโลกจนกระทั่งมีข่าวที่ร้ายแรงที่สุดคือลือกันว่าทรงสวรรคตแล้วช่องวิทยุบทวิเคราะห์ประเด็นที่หนึ่งพระวรากายที่สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อวันที่14พฤษภาค,คมที่ผ่านมา วาสนานานวมนักข่าวสายทหารได้โพสต์เฟซบุ๊กว่ามีรายงานจากสายราชสำนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงประทับในพระราชวังดุสิตและทรงสดับรับฟังติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ส่วนราชการและประชาชนทั้งเครื่องมือแพทย์และถุงยางชีพพระราชทาน แก่ะสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดช่องวงหลวงรวมทั้งทรงติดตามงานของจิตอาสาพระราชทาน904ที่ไปช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆในการช่วยแก้ปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดและทรงมีพระพันลมัยแข็งแรงดียังทรงกีฬาและทรงออกกำลังพระวรากายทุกวันในตอนค่ำเช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมราชินีที่หลังทรงงานแล้วจะทรงออกกำลังพระวรากาย ได้การทรงกีฬาต่างๆทุกวันเช่นกีฬาบาสเกตบอลวอลเล์บอลกระแสสข่าวที่ออกมาทางราชสำนักเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ทราบดีว่าเป็นแค่ข่าวลือจึงไม่ได้มีการออกแถลงการชี้แจงใดๆชจากข้อมูลเบื้องต้นที่วัาสนานานุ่มได้โพสต์ดังกล่าวทำให้เราเชื่อว่า พระองค์ท่านจะทรงมีพระวรากายที่แข็งแรงและมีความสมาร์ทดังที่ผ่านมาเนื่องจากทรงออกกําลังพระวรากายทุกวันแต่เมื่อนาภาพพระราชกรณียกิจล่าสุดมาเปรียบเทียบจะเห็นว่าพระองค์ท่านมีพระวรากายสมบูรณ์อ้วนท้วนมากขึ้นซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็นพระองค์ท่านน่าจะมีพระวรากายที่ฟิตแอนด์เฟิร์มมากกว่าที่เห็นในปัจจุบันช่องวงหลวงน ประเด็นที่สภาพนิ่งที่ชวนสงสัยตามปกติแล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจต่างๆก่อนที่จะมีการเผยแพร่ข่าวในราชสำนักท้งสำนักพระราชวังจะต้องมีการคัดกรองภาพถ่ายและข้อมูลของเนื้อข่าวก่อนจะส่งให้สื่อต่างๆนำไปเผยแพร่ทั้งนี้มีภาพนิ่งที่ชวนสงสัยในพระราชกรณียกิจล่าสุดในวันที่7มิถุนายน เมื <t ick ills> ่อเรานําภาพนิ่งมาเปรียบเทียบกับภาพเคลื่อนไหวในพระราชกรณียกิจเดียวกันจะพบความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนสิ่งที่ชวนให้คิดก็คือภาพนิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการตกแต่งภาพให้พระองค์ดูพร้อมเปรียวยิ่งขึ้นอย่างน่าชงนเมื่อได้มาเทียบกับภาพเคลื่อนไหวแล้วจะเห็นได้ชัดว่า พระองค์ทรงมีพระวรากายที่สมบูรณ์กว่าในภาพนิ่งและหากสังเกตให้ดีจะพบร่องรอยของการตกแต่งภาพนิ่งจะสังเกตได้ตามจุดต่างๆดังนี้นช่องวงหลวงหน้าต่างที่บิดเบี้ยวไปเสาที่เอียงอย่างแปลกประหลาดจะสังเกตว่าวัตถุที่รายล้อมพระองค์นั้นจะมีรูปทรงที่ผิดเพี้ยนไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเลนส์ในการถ่ายภาพแต่อย่างใด เพราะหากเป็นเรื่องของเลนถ่ายภาพจะมีการบิดเบี้ยวของสิ่งต่างๆในภาพทั้งหมดนี้ได้เป็นเฉพาะจุดในภาพนิ่งในชุดดังกล่าวจากข้อสังเกตนี้เองจึงชวนให้ตั้งคำถามว่าหรือนี่จะเป็นความตั้งใจของสำนักพระราชวังที่ต้องการให้ภาพชุดของพระองค์มีความสมบูรณ์แบบมากเสียจนน่าสงสัยเช่นนี้ชงวงงหลประเด็นที่สามความสูงที่เปลี่ยนไป นักสือบออนไลน์บางคนมองว่าในหลวงทรงดูมีส่วนสูงที่ลดลงเมื่อเทียบกับส่วนสูงของสมเด็จพระราชินีแต่ช่องวัางหลวงได้ย้อนกลับไปพิจารณาพระราชกรณียกิจที่ผ่านมาพบว่าทั้งสองพระองค์ทรงมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วทั้งนี้เพราะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฉลองพระบาทส้นสูงทําให้ส่วนสูงของพระองค์พิ ประการที่สองในหลวงทรงเมะชนพรรษามากขึ้นทำให้สมรรถภาพการยืนของพระองค์ไม่ดีดังเดิมจะเห็นได้ว่าพระองค์ไม่สามารถยืดเขา่าและหลังไม่ตรงเป๊ะเหมือนแต่ก่อนจึงอาจทำให้มองดูเหมือนกับว่าส่วนสูงของพระองค์นั้นลดลงช่องวังหลวงประการที่สสืบเนื่องจากที่ทรงเมีพระวรกายที่สมบูรณ์อ้วนทวนขึ้นก็อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้พระองค์ดูมีส่วนสูงที่ลดลงซึ่งช่องวังหลวงมองว่าความสูงของพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนะักจากข้อสงสัยที่ว่าพระองค์ท่านคือในหลวงจริงหรือไม่ข้อสงสัยนี้จึงตกไปประเด็นที่4ีพระกันข้อสงสัยทั้งหลายทั้งปวงยังรวมไปถึงพระกันของพระองค์ท่านมีนักสืบอ,ออนไลน์นำภาพพระก,กันในอดีตและปัจจุบันมาเปรียบเทียบกัน ซึงสามารถเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนในส่วนนี้ช่องวังหลวงวิเคราะห์ว่าสามารถเกิดได้หลายสาเหตุหนึ่งคือพระชนมายุที่มากขึ้นก็อาจทําให้รูปทรงของพระการเปลี่ยนแปลงไป2คือในเรื่องของพระบรมฉายาลักษณ์ตามธรรมเนียมแล้วจะมีการตกแต่งให้ดูสมบูรณ์แบบเพื่อให้สมไรเกียรติและสมพระบารมีของพระองค์จากการวิเคราะห์แล้วช่องวังหลวงย่งมั่นใจว่า ภาพพระราชกรณียกิจปัจจุบันนั้นยังคงเป็นพระองค์อย่างแน่นอนช่องวังหลวงประเด็นที่5ข่าวการประชวนจากข้อมูลและหลักฐานที่ปรากฏเราพอจะประมวลเหตุการณ์ได้ว่าช่วงที่ผ่านมานั้นพระองค์อาจจะทรงประชวนจริงโดยจากภาพที่พระรกายทรงดูสมบูรณ์อ้วนท้วนขึ้นนั้น มีความเป็นไปได้ว่าภายใต้ฉลองพระองค์สูตรนั้นอาจมีเครื่องมือทางการแพทย์แบบแนบติดลำตัวอาทิเครื่องฟอกโลหิตเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพระองค์ต้องทรงเข้ารับก,การรักษาระก,การที่เกี่ยวกับพระโลหิตที่เยอรมัน,มนแต่เพราะสถานการณ์โควิดทําให้พระองค์ไม่สามารถสเสด็จกลับเยอรมันได้หากท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวในพระราชสำนักเราจะเห็นภาพพระองค์ทรงเดินเซหรือต้องทรงจิตพระโอสถ ระหว่างทรงพระดำเนินเป็นระยะซึ่งเป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตว่าท่านสำนักพระราชวังไม่เคยออกแถลงการเกี่ยวกับระาการประชวรใดๆของพระองค์เลยจึงมีแนวโน้มน่าเชื่อได้ว่าพระองค์อาจจะทรงประชวรจริงแต่พระองค์ไม่ทรงมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ร่วมรู้แก่สาธารณชนซึ่งมีความแตกต่างจากลักษณะของพร่าการในหลวงร .9 ที่เมื่อใดที่ทรงกระชวนทุกครั้งสำนักพระราชวังจะออกแถลงการให้ประชาชนได้รับทราบเสมอในประเด็นนี้จึงเป็นที่น่าคบคิดและติดตามต่อไป